ในอดีตการเดินทางจากภาคเหนือสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังไม่มีเส้นทางที่เชื่อมตรงระหว่างภาค ต้องอาศัยเส้นทางอ้อมจากภาคเหนือลงมาภาคกลางก่อน แล้วจึงย้อนขึ้นไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยในปีพุทธศักราช 2500 รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ให้ความช่วยเหลือประเทศไทยในการก่อสร้างถนนมิตรภาพสายสระบุรีนครราชสีมาเชื่อมภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นปลายปีพุทธศักราช 2500 รัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ได้สนับสนุนประเทศไทยในการก่อสร้างทางหลวงสายพิษณุโลกลมสักโดยทั้งสองเส้นมีชื่อเรียกเหมือนกันว่าถนนมิตรภาพ
ทางสายนี้ก็เป็นทางที่ ก่อสร้างเป็นทางภูเขา สองข้างทางเป็นภูเขาตัดแล้วก็เป็นเหวลึกเราเดินทางจาก น้ำตกวังทองเนี่ยเราขึ้นเขาไปแล้วก็ เดินตลอดเลยนะฮะ แล้วก็ไปลงที่หล่มสัก โอ้ยเหนื่อยมากเหนื่อยแสนสาหัสเลย เราเดินทางมาเรานอนค้างคืนบนเขาเนี่ย2 คืน ไม่ได้อาบน้ำเลยนะ เป็นทางที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยประสบมานะพอเรามาก่อสร้างเนี่ยปั๊บนี่เราจะรู้สึก ตรงนี้เรา ฝีมือเราเหมือนกันเนี่ย <laughs> ก็ภาคภูมิใจ
ต่อมาเส้นทางช่วงนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงหมายเลข 12 ในแนวทิศตะวันตกตะวันออก โดยกรมทางหลวงได้วางแผนก่อสร้างและบูรณะทางในช่วงต่างๆ ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจนทางหลวงหมายเลข 12 เป็นโครงข่ายทางหลวงที่ได้มาตรฐานทางสายประธาน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2555 กรมทางหลวงได้จัดทำแผนพัฒนาโครงข่ายทางหลวง โดยได้ดำเนินการก่อสร้างขยายทางหลวงสายหลักเป็น 4 ช่องจราจรระยะที่ 2 อีกทั้งรัฐบาลยังวางแผนให้เป็นหนึ่งในเส้นทางยุทธศาสตร์สายเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกหรือ East West Economic Corridor ถนนสายเอเชียหมายเลข 16 หรือ AH16 ที่เชื่อมระหว่างเมืองดานังประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเมืองสวรรณเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเชื่อมต่อราชอาณาจักรไทยที่จังหวัดมุกดาหารผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นเพชรบูรณ์พิษณุโลกสุโขทัยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเข้าสู่เมืองเมาะลำเลิงสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 12 สายพิษณุโลกหล่มสักนับเป็นหนึ่งในข้อตกลงร่วมกันของประเทศสมาชิกของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือ GMS โดยรัฐบาลได้ใช้งบประมาณก่อสร้างเป็นเงินกู้จากธนาคารพัฒนาเอเชีย50%ร่วมกับงบประมาณของประเทศอีก50%รวมมูลค่างานก่อสร้าง 3,386,520,000 บาท แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 5 ตอน ระยะทางรวม 104.2 กิโลเมตร สำหรับลักษณะโครงการเป็นงานก่อสร้างขยายถนนทางหลวงให้เป็น 4 ช่องจราจร มาตรฐานทางชั้นพิเศษ สำหรับความโดดเด่นในการก่อสร้างเส้นทางสายนี้มีหลายจุด อาทิ กรมทางหลวงได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีการก่อสร้างสะพานสำหรับสัตว์ข้าม เนื่องจากอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ก่อสร้างคันทางดินถมที่เสริมกำลังดินด้วยแผ่นตะข่ายสังเคราะห์ ก่อสร้างกำแพงกันดินเสริมกำลัง ก่อสร้างตะข่ายกันหินร่วง การพ่นคอนกรีตเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของหินภูเขา นอกจากนี้กรมทางหลวงยังได้น้อมนำแนวพระราชดำริในการปลูกหญ้าแฝกเพื่อเพิ่มเสถียรภาพของเชิงลาดและป้องกันการชะล้างพังทลายของเชิงดิน ในการดำเนินโครงการมีการก่อสร้างจุดชมวิว 3 แห่ง ด้านการท่องเที่ยว เส้นทางสายนี้นับเป็นเส้นทางที่นำพานักท่องเที่ยวไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง อาทิ ผ่านอุทยานแห่งชาติ 3 แห่ง รวมถึงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่มีความงดงามยิ่ง และแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม เขาค้อ นับเป็นเส้นทางที่มีความสวยงามอีกเส้นทางหนึ่งของกรมทางหลวง ณ วันนี้ทางหลวงหมายเลข 12 พิษณุโลกหล่มสัก ได้เป็นเส้นทางสายหลักที่รองรับการที่ประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ที่กรมทางหลวงได้มุ่งมั่น ทุ่มเท เพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางคมนาคมในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างสมบูรณ์ต่อไป